คาเมเลี่ยน เป็นสัตว์คิดนานนี่เรียบร้อยก่อนจะเอาโอ้โห
ได้ได้จิ้มตัวสองตัว
เกือบจะได้2ตัวแล้วได้ตัวเดียวนะครับ ฟ้านี่นะครับตัวเมียนะครับนี่เป็นไง ตัวเบิ่มเลยนะครับประมาณ 400-500 กรัมแล้วนะครับ น่าจะตัวผู้นะตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
สวยงามนะครับนี่นะจะจู่โจมเนี่ยมันจะทำยกแผงคอขึ้นนะ
มันจะแผ่เฉพาะ
นี่
ตัวที่ก้าวร้าวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเป็นไอ้2ตัวนี้ข้างๆเนี่ยไม่แผ่มีตัวนี้ก้าวร้าวสุดคุณเอ็มบอก มันก็จะแผ่เหมือนไอ้ตัวไดโนเสาร์อ่ะที่เราเห็นกันใน <laughs> มันโดดใส่เลยอ่ะ โย่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะพาจากชื่อหัวข้อคลิปนะครับทุกคนคงรู้กันแล้วว่าผมจะพาไปดูร้านใหม่ของผมนะครับที่เพิ่งอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยนะครับไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนนะครับที่จริงก็มีแล้วแหละเพราะว่าเปิดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับร้านเก่าของผมนะครับชื่อ Fish Palace นะครับเราขายอุปกรณ์อาหารแช่แข็งนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ Fish Palace ได้พัฒนาอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโดยเรามีสัตว์เข้ามาขายเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ใช่แค่งูอย่างเดียวนะครับโอเคครับแต่ว่าก่อนเราที่เราจะไปนะครับขอนิดนึงนะครับผมขอโฆษณาสัตว์งูบอลไพธอนตัวใหม่ของที่ร้านก่อนนะครับผมว่าตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับจากสังเกตจากด้านหลังว่าป้ายแดงเยอะมากนะครับแต่ก็ยังมีตัวมาใหม่ที่น่าสนใจใน week นี้นะครับถือโอกาสอัปเกรดไปเลยหรือกันนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตกันก่อนนะครับว่ามีอะไรก่อนที่จะไปร้านใหม่นะครับตัวแรกของเรานะครับในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอเจ้านี่เลยตัวนี้เป็น albino นะครับเพศเมียนะครับผมเป็นลาย high contrast นะครับสวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ albino เพศเมียนะครับลายโอ้ดีมากนะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับปกติเรามีแต่ตัวผู้เนาะวันนี้เรามีตัวเมียหลุดมานะครับมี2ตัวด้วยกันนะครับใครชอบสีเข้มๆก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ albino ตัวเมียตัวนี้ส่วนใครชอบสีอ่อนๆนะครับแต่ว่าคุณมี albino อยู่แล้วก็แนะนำเจ้านี่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น albino ตัวเมียเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับลายสวยทั้งคู่เลยนะครับ ถัดจาก albino นะครับเรามีตัวที่เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้คือ Banana Pastel นะครับเป็นสีแบบเปิดขาวเยอะมากลายเนียนสว่างมากเลยนะครับนี่เห็นไหม ดูว่ามันเปิดขาวข้างๆนะครับยังกับคาริโกะนะครับเนี่ยเปิดขาวข้างๆเยอะมากครับ ลายเนียนมากเลยนะครับแล้วก็สีสว่างมากเลยนี่นะครับ โอ้สวยมากนะครับราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นนะครับ 8,900 บาทเอ้ยไม่ใช่ 9,800 บาทโทษทีพูดราคาผิดแหมกับขาขาดทุนแล้ว 9,800 บาทนะครับนี่นะครับสวยงามมาก 9,800 บาทนะครับ Banana Pastel นะครับผม Banana Pastel สีขาวเปิดขาวเยอะนะครับแล้วตัวต่อไปตัวนี้ผมว่าเป็นทีเด็ดเลยแล้วกันเราอัปเดตกันแค่นี้นะครับทีเด็ดเลย Blue Eye Leucistic นะครับ ขาวตาฟ้านะครับผม ขาวตาฟ้านี่นะครับ ตัวเมียนะครับ นี่เป็นไง ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ประมาณ 400-500 กรัมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผมขาวจั๊วนะครับ เพศเมียนะครับ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ ราคาเท่าตัวเล็กเลยนะครับ แต่ว่าไซส์สวยมากนะครับ ดูเต็มมือผมเลยนะครับ สีสวยไซส์สวยนะครับ ตัวนี้เป็นไงครับ สุดยอดนะครับ วันนี้ที่เราอัปเดตกันไปนะครับ เดี๋ยวว่าต่อไปนะครับ เราจะพาไปดูร้านใหม่ของเรานะครับ อัปเกรดแบบอลังการงานสร้างเยอะขึ้นนะครับ วิธีการไปร้านที่สองของผมนะครับ ง่ายมากนะครับ อันนี้คือร้านบ้านสัตว์ประหลาดเนาะห้อง D54 นะครับ เราเดินตามผมมาเลย นิดเดียวนะฮะเดินตามมานิดเดียวถึงเลยนะครับผม ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือร้าน Fish Palace นะครับ เป็นสาขาที่2นะครับ โอเค เดินเข้ามาเลย ก็จะมีโลโก้บ้านสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ แล้วก็ Fish Palace นี่นะครับ มาตามเข้ามา สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คุณเอ็มนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งในหุ้นส่วนของที่ร้านบ้านสัตว์ประหลาด แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของ Fish Palace นะครับ ก็ใช้ชื่อว่า Master A นะครับ อันนี้ก็ใครมี Facebook นะครับ ก็เข้าไปตามได้นะฮะก็อันนี้เลยป่ะ ก็คือ Master A เลยMaster
ใช่พิมพ์คำนี้เลย
A เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่ครับมีอะไรขายมา ตอนแรกเรามีแค่อุปกรณ์นะครับ ฝั่งด้านนี้ แล้วก็หนูแช่แข็งเนาะ ปัจจุบันก็ คุณเอ็มก็เอาสัตว์เข้ามาลงเยอะมากเลยนะ ซึ่งก็ใครที่อยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์ที่เป็นพวกตอนนี้เรามีอะไร bearded dragon
มีเบดากอนมีเคลคาเมเลียน
bearded dragon chameleon เต่า
มีเต่า หลายๆสายพันธุ์ครับ
แล้วก็มีพวกกิ้งก่าอีกหลายๆชนิด
กาหลายๆอย่างเลย
แล้วแต่ฤดูกาลว่ามันจะ
ใช่ครับตามฤดูกาล
มีอะไรมาบ้างก็ตามนั้นโอเคนะครับ ก็มาติดต่อที่คุณเอ็มได้เลยครับ เดี๋ยวเราให้คุณเอ็มพาไปดูก่อนว่า อันแรกที่อยากนำเสนอคือน่าจะเป็น bearded dragon
ก็เริ่มจาก bearded dragon ก่อนเลยเพราะว่าอันนี้เราจะทำเองนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นลูกเพาะของผมเองเป็นหลักนะครับกับทีมงาน
ครับ นี
ก็จะมี่หลายๆสีให้เราเลือกหลายๆสีหลายๆขนาดนะครับ
อันนี้ก็คือ bearded dragon มันมีตั้งแต่สีเริ่มต้นเลยเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นสตาร์ทเลย
เริ่มต้นสตาร์ท
ราคา
normal จะอยู่ที่500-600ครับแต่ตอนนี้ไม่มีหมดแล้วส่วนใหญ่นั้นมันจะขายดีสุดสำหรับมือใหม่จะชอบมากๆเลย
ครับ ก็คือราคา bearded dragon ก็เริ่มต้นที่ไม่แพง แต่ว่าใครที่เลี้ยงนะครับ
ใช่
อันนี้เราแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากเริ่มเลี้ยงก็อุปกรณ์ก็ขอให้เตรียมให้พร้อมเนาะ
ใช่ครับสำคัญที่สุดเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ครับ ก็เช่นเรื่องไฟ
ต้องมีไฟอย่างแรกที่เลี้ยงตู้นะครับตู้รองพื้นถ้าเราเลี้ยงในบ้านเนี้ยเราก็ต้องใช้ไฟนะครับเลี้ยงในที่ร่มไฟต้องมี
UV นู่นนี่นั่น ครับ
UVA และ UVB นะครับที่สำคัญเลยแล้วก็ต้องมีกิ่งไม้นะครับเซตให้พอดีอุณหภูมิพอดีแล้วให้มันขึ้นไปรับ
ครับ
UV ได้พอดี
อันนี้คือเราเลี้ยงแบบว่าปล่อยอิสระได้เลยนะ
ใช่ครับตัวนี้ฝึกมาแล้ว
<laughs> ตาแดงกล่ำเลยตาแดงกล่ำโอเคครับนี่ก็ bearded dragon นะครับมีหลายตู้หลายแบบเนาะก็ที่จริงราคาก็จะมีแปะบอกไว้อยู่แล้ว
ใช่
ราคาแปะบอกไว้แล้ว ส่วนเรื่องสีเรื่องอะไรก็มีแปะบอกไว้อยู่แล้ว ใครอยากศึกษาเกี่ยวกับพวก bearded dragon ก็ที่จริงถามคุณเอ็มได้ตลอดเลยก็ มีแนะนำได้ตลอดแล้วก็เรื่องการผสมพันธุ์การพัฒนาสีอะไรก็สอบถามได้
ใช่ครับและซื้อกับเราเราดูแลไปตลอดนะครับไม่ว่าสัตว์ท่านจะซื้อจากเราไปจะป่วยหรือมีปัญหาอะไรทักมาหาผมได้ตลอดเลย
ก็คือดูแลตลอดเวลา
ดูแลไม่ได้นำกลับมาให้ผมดูแลได้เลยหรือไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดเอากลับมาให้ผมเลี้ยงได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ก็วิธีการเดียวกับที่จริงบ้านสัตว์ประหลาดเราทำวิธีใกล้เคียงกันก็คือว่าสมมติว่าซื้อจากเราดูแลตลอดเวลา
อ่าใช่ครับ ใช่ดูแลหลังการขายอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่มี ลูกเรารับซื้อด้วย
รับซื้อกลับด้วยครับผม
ถ้ามีลูกก็รับซื้อกลับด้วยนะครับนี่อันนี้ก็คือตู้ในส่วนของ
ใช่ครับ
Beardeddragon นะครับ นี่ตรงนี้มี
ขยับมานิดนึง
อะไรเนี่ยอันนี้ตุ๊กแกเสือดาว
ใช่ครับผม LPG
นี่ LPG นะครับ Leopard Gecko นะครับมีหลายคนถามว่ามาในเพจผมเยอะมากเลยก็ตอนนี้มีแล้วนะครับที่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับแต่ว่า
ใช่ครับราคาไม่แพงด้วย
ถ้าทักมาในเพจบ้านสัตว์ประหลาดเนี่ยบางที ผมจะไม่ค่อยได้ลงแหละคือผมจะลงแต่งูนะแล้วก็ผมก็ถามว่าเราไม่ได้ขายเป็นหลักก็ถ้าใครสนใจก็ทักมา Monster Egg เลยก็ได้นี่นะครับง่ายดีใน Facebook นะครับ Monster Egg เลยหรือว่า
ครับผมในส่วนของพวกกิ้งก่าอะไรนะครับ
ในส่วนพวกกิ้งก่าพวกเต่านะครับหรือว่าถ้าให้ดีก็มาดูที่ร้านเลย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวให้เอ็มจัดการให้ก็คือพวกเนี้ยมันบางทีมันต้องมาจับนะเพราะมันถ้าเราเลี้ยงเล่นอ่ะมันแบบ
ใช่ ใช่มันต้อง ถูกต้อง
ตัวไหนน่ารักถูกชะตาอะไรเงี้ย
ลองถือดูว่ามันถูกชะตาเราหรือเปล่าเนี่ยครับ
นี่นะครับมีเยอะพอสมควรนะ มีหลายสีเลย นี่ครับตัวนี้สวยตัวนี้สวย เนี่ยราคาถูกนะ 2,000 บาทอย่างเงี้ย มันไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนนะ 2,000 บาทตรงนี้ก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่ 1,600 เนี่ย
ตอนนี้เริ่มต้น1,600 ครับ
1,600 นะครับ 1,600 สังเกตว่าจะมีตัว
ไม่แพงเลย
หลุดออกมาทุกตัว <laughs> คุณเลี้ยงสัตว์ไม่ดีอยู่นะ
และ จากมันค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายด้วยครับถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยหนอนหนึ่งถ้วยนะครับสำคัญคือต้องมีแคลเซียมและวิตามิน
สะอาดนะเนี่ยเลี้ยงสะอาดเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงสะอาดนะครับของที่ร้านเลี้ยงสะอาดนะครับก็วิตามินก็พวกนี้ก็เป็นแบบวิตามินน้ำอันนี้แบบน้ำแล้วก็จะมี
ครับผม ใช่ครับผม ใช่แบบน้ำก็ง่ายดีครับผม เดี๋ยวหยดลงไปในน้ำได้เลย
แบบพวก
แบบเป็นผงก็มี
ที่เป็นผงนี่นะครับนี่ให้ดู
สำหรับตุ๊กแก
นี่ครับอันนี้ก็แคลเซียมมันมีทั้งแคลเซียมแบบธรรมดาสำหรับตุ๊กแกแล้วก็ บวก D3 อันนี้สำหรับสัตว์ที่อาจจะต้องอยู่ในแดดหน่อย นะฮะแล้วก็มีวิตามินนี่นะครับอันนี้วิตามินนะครับผมมีขายครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็แคลเซียมวิตามินนะครับแล้วก็นี่มาฝั่งนี้นะครับเอ็ม
ก่อนในส่วนของอาหารนะครับ
อันนี้
อย่างเบียสอย่างเงี้ยถ้าใครไม่สะดวกให้อาหารเป็น
อันนี้
เราก็มีอาหารเม็ด
เรามีมาซุริอาหารเบียดด้วย อันนี้คือถ้าใครเลี้ยง
ใช่ครับผม
bearded dragon ก็มีอาหารนะครับ แล้วก็ที่จริงมีครบนะ อันนี้ก็มีครบอยู่แล้ว อุปกรณ์ accessory หลอดไฟมีทุกแบบเลยนะครับ
ใช่
กล่องเลี้ยงงู กล่องเลี้ยงขี้ลงขี้เลื่อยอย่างเงี้ยครับ ชิปซ่งชิปซี่ กล่องมีหมดทุกรูปแบบนะครับ ขนาดไอ้นี่ยังมีเลยที่ให้อาหารตุ๊กแกนี่
ใช่ครับ
มีครบนะครับเดี๋ยวเราไล่ให้ดูนะครับ อันนี้คือทรายเบียดหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ทรายเบียดเราก็มีนะครับ แบบแบ่งขายนะครับ ผม มีครบทุกรูปแบบนะครับ มีหลายหลายอย่างเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นโซนของเกี่ยวกับ accessory ตรงนี้ก็หนูแช่มีทุกไซส์นะครับนี่ครับ ตั้งแต่หนูไม้หนูแรดนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ นี่หนูแช่ก็ มีให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ นี่ตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่นะครับ มีลูกจงลูกเจี๊ยบแช่แข็งก็มีนะครับ ผมเอาโอเคเรามาดูสัตว์กันต่อดีกว่าครับคุณเอ็ม ลงมาจากตรงนี้ผมเห็นเจ้านี่อยู่ blue tongue
ใช่ครับ
skink นะครับ
นี่เป็น Northern ครับออสเตรเลีย
ก็คือ Northern blue tongue มาจากออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
ใช่
นี่นะครับ เดี๋ยวเราสามารถดูลิ้นเขาได้ไหม เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆถ้าเขาแลบลิ้นมันลิ้นก็จะเป็นสีน้ำเงินนะเห็นไหม แผลบๆเนี่ยแผลบๆตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับที่ร้านเราขาย
ตัวนี้13,000ครับ
ตัวนี้13,000 บาทนะครับเชื่องกิ๊บ
เชื่องครับเป็นเชื่อง
เชื่องกิ๊บพวกนี้มันกินอาหารเม็ดได้อยู่แล้วสบายๆแล้ว
ใช่ครับมาโซลีได้หนูแช่ได้หรือนานๆที่อาหารหมาก็ได้ครับง่าย
กินมาสุลงมาสุลิ นี่ครับ แล้วก็ไอ้ตู้นี้อะไรเนี่ยตู้นี้ไม่มีอะไร
ๆเลดไอหมดไปแล้ว
red eye red eye หมด red eye เราก็มีนะครับ red eye skink แต่ตอนนี้หมดแล้วนะ
ของยอดฮิต
แล้วก็มาตู้โซนด้านหน้าโซนด้านหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็พวกงูสีต่างๆนะครับ มีบอลไพธอนนิดหน่อยนะครับอ่ะมาเป็นตู้ฝั่งนี้ดีกว่า
ซีรีส์บาซิลิสก่อนก็ได้
เอามา basilisk เหรอมี basilisk ด้วยเหรอ
กินบาซิลิส
โอ้นี่ผมยังไม่เห็นนะเนี่ยนี่ครับ green basilisk นะครับ
กิ้งก่าชายน้ำครับ
น่าจะมีอยู่ตัวเดียวมั้งในสวนจตุจักร
หรือ เหลือตัวสุดท้ายจริงๆผมมี10 กว่าตัว
ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้าย แล้วก็ผมไม่เห็นมันนานแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หายากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสายกิ้งก่านะครับ ตัวนี้คือ green basilisk นะครับ ไซส์กำลังดีนะไซส์กำลัง
ใช่
น่าเลี้ยงเลยดูจัดตู้ธรรมชาติมากนะครับ นี่ก็มีครบนะครับ มีไฟยูวง UV อะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยง indoor ที่ถูกต้อง
ใช่แล้ว
ถูกต้องเลยนะครับ ก็คือเตรียมพร้อมอุปกรณ์ accessory ให้ครบนะครับสามารถเลี้ยงได้
อันนี้สำคัญคือวิตามินต้องหนักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าที่จริงถ้าเราให้วิตามินแต่ไม่มีไฟก็ไม่ดูดซึมอีก
ใช่
ก็ต้องให้ควบคู่กันไปทั้งสองอย่าง ฉะนั้นแล้วถ้าเลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็แนะนำว่าซื้อเถอะครับ วิตามินแคลเซียมซื้อไปเลย
ใช่ครับสิ่งจำเป็นครับ
300 บาท แต่ว่าใช้ได้เป็นปี
ใช้ได้นาน
แล้วก็พวกนี้ราคามันค่อนข้างมีราคานะครับตัวนี้โอนเอ็มเปิดอยู่เท่าไหร่
1,800 บาทครับไม่แพงครับใช่ใช่
โอ้โหก็ถูกเลยนะ ถูกมากนะ ถูกกว่างู ball python normal อีกนะครับ 1,800 บาทนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเค ถัดมาตู้นี้ นี่คุณเอาเต่าอยู่กับงูได้ไงเนี่ย
เป็น ฝึกมาแล้วครับสองตัวนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลี้ยงรวมกัน
อันนี้มันเป็น pop-up นะครับ เป็นน่ารักน่ารักนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ที่คุณเอ็มนำเสนอนะครับ อันนี้คือเต่า ผมไม่ค่อยถูกกับเต่าเลย อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรนะ
leopard ครับ
อันนี้ leopard
leopard
leopard leopard ถ้าคนไทยก็จะเรียก leopard
Leopard ใช่ครับผมหรือ
แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศก็ leopard นะครับ
ใช่ครับ
ที่แปลว่าเสือดาว
ถูกต้องครับ
นะ อันนี้มันคือตรงที่ส่วนที่เป็นเปิดขาวตรงเนี้ยก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นเกรดเปิดขาวนะครับแต่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าปกติแล้วมันจะดำๆเลยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้ายิ่งขาวจะยิ่งสวยถูกไหม
ใช่ครับยิ่งขาวยิ่งสวยและราคายิ่งสูงอะไรเงี้ยครับ
แต่อันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ นี่ก็ขาวเยอะแล้วนะ
อย่างนี้ก็สวยแล้วในระดับหนึ่งอันนี้ก็หมื่นแบบหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยครับ
ขาวเยอะเลยนะ พวกนี้ก็เริ่มต้น ถ้าเป็นเกรดแบบนี้ก็ประมาณหมื่นต้นๆนะ
ใช่ครับหมื่นต้น
นี่ก็สวยนะ โอเค อันนี้คือของที่ร้านนะครับ การันตีเลยว่า พวกนี้กินอาหารเม็ดได้แล้ว
ๆลงปุ๊บกินปั๊บ
ลงปุ๊บกินปั๊บลูกค้าไม่ต้องไปนั่งก็ให้สลับกันได้ แต่ว่าที่จริงอาหารเม็ดมันก็ค่อนข้างจะง่ายนะ
คุณอาหารไม่เป็นหลักมากกว่าครับแล้วมันก็ง่ายสะดวกด้วยสารอาหารครบถ้วน
ง่ายเลย ใช่ นี่ เป็นไง ลงปุ๊บกินกลับนะครับ งับงับโหกินเก่งมากอะ เลี้ยงง่ายแน่นอนนะครับเอาไปก็แข็งแรงนะครับผมเลี้ยงง่ายแน่นอนไซส์นี้รอดชัวร์
ใช่ครับค่อนข้างแข็งแรงมากแล้ว
ไซส์นี้ไม่ตายแล้วโอ้โหแข็งแรงมากแล้วแล้วก็กินอาหารเม็ดให้โชว์ขนาดนี้นะครับลูกค้าซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับ ต่อไป จากฝั่งของเต่าฝั่งนี้ด้านหลังเมื่อกี้ผมเห็นด้านหลังนี่ครับด้านหลังเราก็จัดเป็นแบบป่าๆหน่อยอเมซอนหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นเบียร์ที่คุณเอ็มเก็บไว้ยังไม่ขายอันนี้อุบไว้ก่อนแต่
อันนี้ลูกค้ามาฝากครับผม
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่ว่าบางตัวก็มีแอบขายนะใช่ไหมบางตัวสวยๆนะ
อนุบาล ใช่ครับ
ก็อุบไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครแอบดูก็ได้แอบดูก็ได้ราคาค่อยว่ากันโอเค
แอบดูได้ครับ
อันนี้คือเต่าก่อนไหม
เตาก่อนก็ได้จะได้เข้าโต๊ะ
อันนี้มีเต่าอีกตู้หนึ่งนะ นี่อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น cherry head ครับ
Cherry Head
cherry head นะครับ cherry head คือหัวมันจะแดงด้วยถ้าธรรมดามันจะเป็น red foot นะครับแดงแค่ขา
คือถ้าเราเห็นทั่วไปอ่ะที่ขายกันถูกหน่อยมันจะเป็น red foot เป็น
ส่วนใหญ่จะเป็น red foot ครับผม cherry head ราคา
red foot ธรรมดาแต่หั วไม่มีสีชมพูแต่อันนี้ก็คือมีทั้งหัวมีทั้งขา
ใช่ครับผม ราคาจะสูงกว่านะครับและนี้เป็นเกรดแบบว่าแตกขาวด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งหาดูได้ค่อนข้างยากนิดนึง
ก็เหมือนเดิมอันนี้ยิ่งขาวยิ่งโคตรแพงเลย
ใช่ครับผมอันนี้ก็
หัวกระดองสวยมาก
หมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆครับ
หมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆนะครับราคาสตาร์ทเกรดนี้เนาะเกรดนี้เราพูดถึงเฉพาะเกรดนี้นะ
ครับผม เกรดนี้ ใช่ครับผม
โอ้ไอตัวใหญ่นั่นสวยนะตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง นี่ก็อาหารเม็ดเหมือนเดิมนะครับที่ร้านเราให้กินอาหารเม็ดอยู่แล้วนะครับลูกค้าเอาไปเลี้ยงสบายนะครับ
ใช่ แช่น้ำทุกวันนะครับของผม
แช่น้ำทุกวันอาหารเม็ดเนี่ยยังเปียกๆอยู่อันนี้เราเพิ่งไปแช่น้ำกลับมา
ใช่
เราก็เลยเพิ่งเอาลงตู้ ก็คือถ้าเป็นสัตว์ในที่เนี่ยคุณเอ็มดูแลทุกวันนะครับ
ใช่
คืองูร้านผมอะดูแค่ประมาณ วันหนึ่งผมดูงูประมาณแวบเดียวครับประมาณ ไม่กี่นาทีแต่
นี่ก็ลงปุ๊บกินปั๊บเหมือนกัน
คุณเอ็มดูสัตว์พวกนี้ประมาณทั้งวัน
ทั้งวันแล้วถึง 1 ทุ่มครับถึง1 ทุ่ม
ก็คือ เช้าเย็นๆอะเช้าเย็นๆเอางี้ดีกว่าเพราะว่าพวกนี้ต้องใช้ละเอียดเยอะหน่อยแล้วก็มีหลายแบบหลายอย่างฉะนั้นแล้วพวกนี้ครับถ้าใครที่จะเลี้ยงนะครับก็ปรึกษาคุณเอ็มได้เพราะว่าคุณเอ็มเลี้ยงมาหมดแล้ว
ใช่ ต้องการการเอาใจใส่นะ ใช่แล้วก็กินเก่งให้ดูได้เลย
พวกนี้ก็ การันตีนี่ให้กินเก่งให้กินโชว์เลยไหมไง
ลงปุ๊บก็กินปั๊บอยู่แล้ว
มับมับมับนี่นะครับอาหารเม็ดสบายๆนะครับ กินง่ายนะครับอยู่ชุมนุมกันเลย โอเคตู้นี้คืออะไรตู้นี้ดูลึกลับมาก
ตัวนี้เป็นสัตว์ป่าหายากครับ
แต่ป่าอย่างงั้นเรามาเต่าอันนี้ก่อนดีกว่า
ครับผม
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นเต่า leopard เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นเคนยานะครับส่วนตัวข้างหน้าที่เราเห็นเมื่อกี้มันเป็นบัฟ
อ๋อ
อันนี้ราคาจะสูงกว่า
ก็คือ มันมาคนละที่กัน
ใช่ครับ
มันมาจากคนละ location กัน
ใช่
พวกนี้ตัวเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเคนยา
อันนี้จะ หมื่นต้นๆครับตัวนี้เดียวหมื่นต้นๆราคาเท่าตัวใหญ่เมื่อกี้
อ๋อหมื่นต้นๆโอเคโซนมากโซน
ใช่
อ่ะอันนี้สัตว์ป่าหายากอ่ะ <laughs> อันนี้ผมโคตรกลัวเลยนะมันอยู่ในร้านผมแต่ผมโคตรกลัวเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
มันอยู่ไหนแล้ววะ
อันนี้มันคือตุ๊กแกกากอย คือผมเป็นคนที่กลัวตุ๊กแกจิ้งจกมาก ไม่รู้มันซ่อนตัวอยู่เปล่า นี่นะครับอย่ามาใกล้ผมนะผมกลัวนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ตุ๊กแกกากอยนะครับมันไม่โดดจ้ะ
ไม่โดดครับไม่โดด
นี่นะครับอันนี้ลูกมันนะ
ใช่ครับลูกมัน
ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้ตุ๊กแกกากอยที่ร้าน
ตัวนี้เปิดอยู่ 9,500 ครับ
ครับโอ้ยราคาถูกนะปกติมันหมื่นกว่านะ
ใช่ครับ
ปกติหมื่นกว่านะครับสำหรับไอ้ตุ๊กแกกากอยนี่นะครับ มันก็มีเสน่ห์นะแต่แค่ผมกลัวเฉยแต่ถ้าใครชอบก็เข้ามาดูได้นะครับแล้วไซส์มันสวยนะน่ารักมากเลย
ใช่
หน้าตามันก็โอเคเลย โอ้
เลี้ยงชื้นๆครับกินแมลงกับอาหารสำเร็จรูป
ก็สำหรับใครที่ชอบจัดตู้แนวนี้ก็ลงตัวเลยนะ
ใช่ครับ
ใครชอบจัดตู้แบบว่าตู้แบบสวยๆหน่อยก็เหมือนเดิมครับพวกนี้เราให้ไฟ UVB หมดนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นไฟแบบรางยาวนะ
UV
ขึ้นมาตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็น chameleon ตัวยอดฮิตอยู่แล้วอีกหนึ่งตัวนะ
นี่เป็นสินค้ายอดนิยมเลยครับ
chameleon ขออนุญาตเปิดเลย นี่นะครับ chameleon
โชว์ให้อาหารนะ
นี่เดี๋ยวเราให้อาหารให้ดูเลยครับทุกครั้งในสัตว์ของที่ร้านนะครับถ้าเป็นพวกสัตว์ที่เกี่ยวกับกิ้งก่าหรือว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับก่อนให้อาหารเราจะใส่แคลเซียมวิตามินเสมอนะครับคลุกลงไปเสมอนะครับฉะนั้นแล้วรับประกันได้ว่าแข็งแรงทุกตัว
ใช่
แล้วก็ไฟเฟยครบนะครับของที่ร้านไฟครบนะครับดูแลกันเต็มที่นะครับ นี่เนี่ยเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วนี่นะครับคาเมเลียนพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณเอ็ม
ตอนนี้ 2,000 บาทครับ
โอ้ราคาถูกมากเลยตัวละ 2,000 เท่านั้นเอง นี่นะครับน่ารักมาก
มาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วเดินมาแล้วไอ้นั่นเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะให
เดินมาแล้ว
้ลูกค้าเห็นนะครับนี่เป็นไง การกินอาหารในแบบ chameleon style มาแล้ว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 
วิ่งมาวิ่งมา
ดูดิดูดิเหมือนมาชุมนุมกันเลยครับ สักทีเดียวลูกสักทีพวกนี้มันใช้ ลิ้นได้เหนียวและยาวมากนะครับดู จะยิงแล้วจะยิงแล้ว เราต้องให้เวลาเขาคิดนิดนึงนะ chameleon เป็นสัตว์คิดนานนี่เรียบร้อยก็จะเอาโอ้โห
ได้กินตัวสองตัว
เกือบจะได้2ตัวแล้วได้ตัวเดียวนะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับเพลินๆนะครับใครชอบจัดตู้ทรงสูงนะครับซึ่งตู้พวกนี้เราก็มีขายนะครับตู้ chameleon อะไรมีขายหมดเลยนะครับกิ่งไม้รูปแบบการจัดก็แนะนำได้แล้วก็มีขายด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาที่นี่ก็เป็น one stop service อีกที่หนึ่ง
ใช่ครับทุกคาเมเลียนทุกตัวจะแถมหยดน้ำนะครับหยดน้ำจากบนตู้นะ
สำหรับสัตว์เลื้อยคลาน นี่
ทุกตัวผมจะแถมหยดน้ำอันนี้ให้นะครับ
เราจะแถมตัวนี้ให้นะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับไอ้ตัวนี้
หยดลงมาแบบนี้นะครับ
พวกนี้ก็จะกินน้ำตามที่หยดลงมานะตามใบไม้ลงมา
แล้วเราก็ใส่ ตามใบไม้ใช่ครับแต่ผมก็ใส่ที่รองแก้วหลอกๆมันไว้นะครับ
ก็ให้มันรู้นะครับ นี่นะครับเราก็สาธิตการให้อาหาร chameleon เสร็จเรียบร้อยนะครับก็พวกนี้ก็คือ veiled chameleon นะครับ
ใช่
ราคา 2,000 บาทคือ chameleon เนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะ
ใช่อันนี้คือแบบเริ่มต้นเลยครับ
starter นะก็คือมันมีหลายแบบก็บางตัวก็ panther มีโออีกเยอะมหาศาลเลยอันนั้นก็จะอีกราคาหนึ่งค่อยว่ากันแล้วก็ราคา
ใช่ครับ
2,000 บาทเนี่ยตอนนี้ก็
อันนี้มันเป็นลูกเพาะไทยนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้
ราคาถูกนะราคาถูก
ถูกถือว่าถูกอยู่แต่ถ้ามันเป็นลูกนอกเนี่ยราคามันจะสูงกว่านี้ แล้วก็มันก็แล้วแต่ช่วงฤดูด้วยนะครับราคา
โอเค อ่ะ อันนี้ฝั่งขวานี้อันนี้คุณขายไหมเนี่ย
สามตัวนี้ผม
<laughs> อันนี้ตัวโชว์เลยกัน
ยังลังเลอยู่
อันนี้ตัวโชว์ตัวโชว์
<laughs> ใช่แต่เดี๋ยวจะมีเข้ามาครับกำลังจะมีเข้ามา
อันนี้ตัวโชว์ อันนี้คือ Field Dragon
ใช่ครับผม
นี่นะครับก็คือ
เริ่มหาดูยากแล้ว
กิ้งก่า ที่มีแผงคอนะครับตอนนี้มันติด ไซเตสในของ
อินโดใช่
อินโดเนาะก็คือมันไม่สามารถนำเข้าได้แล้วเท่ากับว่า3ตัวนี้ก็เป็น
ยากขึ้นยากขึ้น
ตัวใหญ่ที่ยังอยู่ที่สวนจัตุจักรที่โชว์ได้อยู่
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ในเมืองไทยยังถูกกฎหมายอยู่นะครับเริ่มหายากแล้วเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้คุณเอ็มทำให้ดูนี่เวลามันโกรธหรือว่ามัน จะจู่โจมเนี่ยมันจะทำยกแผงคอขึ้นเนี่ยนะ
มันจะแผ่เฉพาะ ตัวที่ก้าวร้าวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเป็นไอ้สองตัวนี้ข้างๆเนี่ยไม่แผ่มีตัวนี้ก้าวร้าวสุดคุณเอ็มบอก มันก็จะแผ่เหมือนไอ้ตัวไดโนเสาร์อ่ะที่เราเห็นกันใน <laughs> มันโดดใส่เลยอ่ะ <laughs> แต่มันไม่อันตรายนะครับพวกนี้ตกใจเล็กน้อย
ไม่กัดครับไม่กัดไม่กัด
ตกใจเล็กน้อย
ไม่แผ่
นี่นะครับไม่แผ่แล้วนะ
ถ้าพวกนี้มันก็จะเชื่อง
ไม่แผ่ ไอ้พวกนี้คือมันเชื่องพอมันเชื่องมันก็จะไม่ยอมแผ่ให้เราดู
ใช่ครับผม
ฉะนั้นแล้วถ้าเลี้ยงพวกนี้ก็คือเลี้ยงให้แม่งดุ <laughs> เลี้ยงแม่งดุแม่งจะได้เท่ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ เท่ๆเลย
โอเคก็ตามนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวโชว์แต่ว่าถ้ามีเข้ามาเราก็เอามาขายอยู่แล้วนะครับเราไม่พลาดอยู่แล้ว
ใช่ครับกำลังน่าจะกำลังจะมี
ใช่ครับโอเคตู้ต่อไป
คือไปหมดแล้วครับทุกฝั่ง
ตู้ขวานั่นคือเกลี้ยงก็คือเวลคอมเลียนเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คือหมดละ
ใช่เรือตัวผู้หมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วครับก็มาต่อกันที่โซนหน้าเหมือนเดิมนะครับฝั่งหน้าเรามี คุณเอ็มจะนำเสนออะไรเบียดเหรอ
เบียดไซส์ผสมครับเราก็มีขายนะ
เบียดไซส์ผสมอันนี้ผมขอยกไฟขึ้นนิดนึงนะจะได้เห็นชัดๆ
ครับผม
คุณหยิบออกมาได้ไหมพวกนี้ นี่ครับอันนี้มันคือผู้เมียยังไง
ตัวผู้ครับอันนี้เป็นวิดบิดนะครับ
โอ้ วิดบิดตาสีเหลืองโคตรสวยเลยมีสีส้มขึ้นด้วย
มีสีขึ้นด้วย ไม่รู้จะเป็นพาราดอกหรือเปล่า
มันจะขึ้นเยอะกว่านี้ไหมเอาไปลุ้นเอาเองเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับอันนี้คือไซส์ผสม ก็สมบูรณ์นะ
ตัวนี้มีตำหนินิดนึงครับนิ้ว
สมบูรณ์มาก นิ้วเป็น I love you
ก็เป็นราคาตำหนิครับ
ครับผมแต่ว่าสมบูรณ์หมายถึงว่ารูปร่าง
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แน่นอนครับ
ลักษณะสีสันดูรู้เลยว่าสมบูรณ์มากส่วนมากที่เราเห็นเบียดที่ราคาถูกๆตัวใหญ่อะมันคือเบียดปลด
การันตี ใช่ครับผมใช้งานมาหนักแล้วอะไรเงี้ยครับ
ถูกไหมที่เราขายกันถูกๆนะ สมัยก่อนอะที่เราแบบเจอกันตามหน้าสวนแม่งตัวละ200 500อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือเม็ดปลดผมแนะนำว่า ไม่ work ไม่ work ดีกว่า ไม่ work แต่ถ้าไปเลี้ยงเล่นได้
ลองใช่ครับลองตัดสินใจดูนะครับ
เลี้ยงเล่นได้ แต่ถ้าอยากเอาไปผสมอะไรเงี้ยก็มาเก็บอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคข้างหน้า นี่ก็เริ่มเลยอันนี้คือเตกูนะครับ
ใช่
ตัวนี้ black white ธรรมดาปะ
Black and White ครับแต่มันปากมันดำแค่นั้นเองครับ
ไม่ใช่แล้วแสดงว่าอาจจะมีลูกครึ่ง blue เข้ามาด้วยนะ
ใช่ครับไม่แน่ใจ
ปากดำนะครับสีปากดำนะครับ ตัวนี้ราคาเราคุณเอ็มเปิดไปถูกนะเนี่ย 7,800 บาทนะได้ไซส์นี้นะ
ใช่ครับราคาเซลล์เลย
ตัวผู้ไหมน่าจะตัวผู้นะตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
สวยงามนะครับนี่นะครับก็จับเล่นได้เอาไปปั้นต่อเพิ่มได้อีกนิดนึงก็เชื่องแล้วเอาเดินปล่อยในร้านเหมือนที่ร้านผมก็ได้เลย
ใช่ครับ ใช่เลย
ราคา 7,800 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วตรงนู้นก็คือพ่อแม่พันธุ์เบียดไหม
อันนี้ตัวใหญ่ครับเอามาเซล
2,800 เอง
ใช่ครับ
ราคาดีนะครับ 2,800 ดูสี กับขนาด
ไฮโปเฮชาน
hypo het chan นะครับ ผู้เมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะ
ตัวเมียจะไปไวมากครับถ้าเป็นตัวเมีย
มันไม่ค่อยมีนะ
ตัวเมียตัวนี้จะไปไว
นี่นะครับโอเค ยุบ
อายุปีครึ่งครับ
ปีครึ่งนะครับพร้อมผสมนะ โอเค นี่นะครับก็ เฟสพาเลทนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านสัตว์ประหลาดเลยนะครับก็เข้ามาดูได้อันนี้คือ D52 นะครับในอันนี้ไม่เขียนผิดนะเนี่ย
ข้างหลัง
D52 นี่นะครับ ข้างหลังเราเอานี้เหรอโอ้ตายแล้ว D51 นะครับนี่ครับ D51 เป็น reptile shop นะครับร้านผมยังไม่รู้เลย
นี่เป็น signature ครับ
นี่คือทูด้า ร้านนู้นมีแต่กูเดินร้านนี้มีหมาเดินนะฮะ
นี่เจ้าของร้านครับตัวจริง
นะอันนี้คือบ้านสัตว์ประหลาดนะครับผม ร้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับเยื้องๆกันนะครับนี่นะฮะ ใครมีโลโก้ในนี้ใครอยากเป็น support เราก็ได้นะครับส่งงูมาให้เราขายเดี๋ยวเราแปะให้ <laughs> โอเคนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปปิดคลิปข้างในนะวันนี้ก็ขอบคุณมากสนุกมากเลยนะครับแล้วก็ ใครอยากเข้ามาซื้อสินค้าอะไรนะครับก็มีครบทุกอย่างนะครับอุปกรณ์มีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ฝากร้าน พันธมิตรของผมไว้อีกหนึ่งร้านด้วยกันนะครับ Monster Egg นะครับผมก็
ครับผม
ใครที่มาตามพวกสัตว์พวกนี้นะครับบางครั้งถ้าทักเข้ามาในบ้านสัตว์ประหลาดเนี่ยผมก็เราไม่ได้รู้เพราะผมไม่ได้ดูแลทั้งหมดผมจะดูแลแค่งูบอลนะครับฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากตามสัตว์พวกเบี้ยดดราก้อนด้วยอะไรนะครับก็ให้ทักเพจของคุณเอ็มเข้ามาเลยนี่นะครับนี่นี่นะครับ
อ่า
โอเคนี่นะครับผมก็ใน Facebook นะครับก็จะขึ้นเลยแล้วก็ inbox เข้าไป
ใช่ ได้
ก็ส่วนมากคุณเอ็มตอบเอง
แอดมินครับ
แอดมินนะ
ครับ
<laughs> ก็ขี้เกียจเหมือนกันนะโอเคตอบเองบ้างแอดมินบ้างนะครับแต่เอาเป็นว่า
ถ้าผมตอบเองจะช้านิดนึงครับ
ได้ความรู้แน่นอนเพราะว่า
ได้ได้ได้
ยังไงก็คนที่ตอบเราต้องหาคนที่มีประสบการณ์และมีความรู้มาตอบลูกค้าอยู่แล้วก็เหมือนเดิมครับบริการส่งทั่วประเทศนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับเราส่งหมดนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์หรือว่าอะไรนะครับถ้าภายในกรุงเทพรีบใช้นะครับทักเข้ามาได้เลยมีบริการส่ง
ใช่
Grab Bike นะครับราคาคิดตามจริงของ Grab Bike นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับว่าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code นะครับของบ้านสัตว์ประหลาดไว้นะครับใครต้องการงูบอลไพธอนต้องการอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่เป็นอาหาร หนูแช่ของหนูแช่แข็งนะครับก็ทักเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน EP ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ